ภาพล่าสุดฉวีวรรณ บุญปรกอดีตดาวสามบอมยังสวยอมตะวัย หกสิบสี่ ปี เรียกได้ว่าหากย้อนกลับไปในอดีตเป็นอีกหนึ่งดาวแซ่บที่ในอดีตเป็นขวัญใจชายไทยเช่นเดียวกันสำหรับน้อยฉวีวรรณ บุญปรก ทั้งนี้เธอบอกว่าที่จริงคือบุญปกแต่คนชอบเขียนผิดจึงเลยตามเลย เกิดวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองห้าศูนย์หนึ่ง ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรของคุณพ่อเสถียรคุณแม่ทองใบบุญปก มีพี่น้อง แปด คนเป็นบุตรคนที่สอง ปัจจุบันเธออายุ หกสิบสี่ ปี โดยก่อนหน้านี้น้อยฉวีวรรณได้หายหน้าหายตาไปจากวงการและย้อนกลับมาอีกครั้งด้วยการถ่ายแบบอัลบั้มโชว์วิว เป็นที่ฮือฮามากเรียกว่าหนังสือขายดีจนเกลี้ยงแผง จากนั้นเธอก็หันหลังให้กับวงการ จนถึงปัจจุบันนี้ หลายคนคงอยากรู้ว่าเธอไปไหนไปทำอะไร โดยล่าสุดเธอมีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์อย่างเปิดใจ โดยเผยว่าบอกตรงๆ ว่าอยู่ได้เพราะผู้ใหญ่เอ็นดูและไวน์ที่ตัวเองขายบางครั้งตามท้องตลาดไม่ค่อยมีแล้วราคาไม่แพงแต่รับรองของเราดีจริงๆ คิดเสมอว่าลูกค้าคือพระเจ้าจริงๆ ขายไวน์มาหลายสิบปีแล้วเป็นที่รู้กันในกลุ่มในวงอะไรอย่างนี้ ว่าแต่ถ้าใครสนใจติดต่อน้อยได้นะคะ ที่ร้านอาหารบ้านสวนดินเผาอาหารอร่อยมาก เป็นร้านที่ร่วมทำกับเพื่อนค่ะ ซึ่งทางนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมายนชมหน้าปัจจุบันของเธอ ที่ต้องบอกเลยว่าแม้จะอายุ หกสิบสี่ ปีแล้ว แต่ก็ยังคงสวยไม่ส่าง แถมยังหุ่นดีเหมือนตอนสาวๆอีกด้วย ทั้งนี้เธอยังเปิดใจเรื่องความรักที่เคยมีหนุ่มใหญ่จะเลี้ยงดู โดยเธอเล่าว่าเกือบจะเคยมีเพราะเราไม่เอาตังค์ซื้อเราไม่ได้นะ คนเราถ้าความรักความผูกพันไม่มีจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงไม่เอาหรอก สรุปเรื่องชีวิตคู่ ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเราถ้าสำคัญก็คงไม่นั่งอยู่แบบนี้ และที่เป็นอยู่แบบทุกวันนี้เราก็ภูมิใจแล้ว สามารถเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้ ทุกคนมีชีวิตอยู่อย่างสมถะไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนตรงกันข้ามถ้าเห็นคนอื่นเดือดร้อนเราก็พร้อมที่จะช่วยได้ ตามกำลังของเราสำหรับทางด้านผลงานที่ทำให้เธอดังมากคือรักข้ามคลอง สองห้าสองสี่ ของชรินทร์นันทนาคร ขังแดง สองห้าสองสี่ ของวินิตภักดีวิจิตรนั่นเอง โดยเธอเคยเปิดใจเรื่องชีวิตการเป็นสาวแซ่บไว้ด้วยว่า เพราะอาชีพการงานของเธอแบบนี้ทำให้ไปไหนมาไหนต้องระวัง โดยมีครั้งหนึ่งไปเดินห้างก็เจอแฟนคลับผู้ชาย มาแตะเนื้อต้องตัว เพราะชอบเธอมากเมื่อเจอตัวจริงทำให้เธอเองถึงกับไม่ไปเดินห้างและเก็บตัวมากทีเดียว ทั้งนี้หากใครคิดถึงเธอ สามารถตามได้ใน Facebook เลยค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ